สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเม้ามอยประกันกับเพจเด็กจบโทขายประกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะแตงโมนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะโมมีคำถาม พี่หนึ่งประกันชีวิตแบบตลอดชีพเนี่ย
อืม
มันชื่อตลอดชีพใช่ไหมพี่หนึ่ง เราต้องจ่ายตลอดไปจน <laughs> เกษียณเลยไหมคะพี่หนึ่ง
หมายถึงแบบจ่ายเบี้ยตลอดไปไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเรามาดูนิยามกันก่อนแล้วกันว่าประกันตลอดชีพมีความหมายว่าไงนะคะประกันตลอดชีพหรือ whole life นะคะก็คือ
ค่ะ
ประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองเห็นไหมคะเขียนความคุ้มครองตลอดอายุผู้เอาประกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ความคุ้มครองเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละแบบเนาะบางแบบบอกว่าให้ความคุ้มครองถึงอายุ 99ปีเลยถ้าใครอยู่ถึงหรือความคุ้มครองให้ถึงอายุ90ปีเลยนะคะโดยบริษัทประกันเนี่ยจะจ่ายเงินทุนประกันให้กับผู้รับประโยชน์นะคะใน2กรณีกรณีที่ 1ก็คือจ่ายเงินทุนประกันให้กับผู้รับประโยชน์ผู้รับประโยชน์อาจจะเป็นแบบลูกของเราพ่อกับแม่หรือใครก็แล้วแต่ที่เราระบุไว้ในกรมธรรม์นะคะอันนี้จะจ่ายกรณีที่ผู้เอาประกันเสียชีวิตทุกกรณี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ในระหว่างทางเสียชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่จ่ายหมดทำทุนไว้เท่าไหร่จ่ายเท่านั้นเช่นทำทุน10 ล้านจ่าย10ล้านเลยนะคะอันที่2จะจ่ายเงินทุนประกันเหมือนกันแต่จ่ายให้กับผู้ที่ทำประกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่จ่ายเมื่อไหร่จ่ายเมื่อครบอายุสัญญายกตัวอย่างเช่นอายุ 99นะคะดังนั้นถ้าใครอยู่ถึง
99 อุ๊ยแต่ว่าทำเป็นเล่น แต่โมว่าในยุคเราอะ
สมัยนี้ใช่
คนอยู่สูงเยอะขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ทำเป็นเล่นโมว่ามีโอกาส
ใช่ดังนั้น ใช่ดังนั้นประกันตลอดชีพไม่ได้แปลว่าจ่ายเบี้ยตลอดชีพนะแปลว่าคุ้มครองตลอดชีพ
ค่ะ
แต่จ่ายเบี้ยก็อยู่ที่แบบเนาะบางแบบจ่ายแค่10ปี5ปี20ปีหรือ30ปีแล้วแต่แบบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่โดยรวมเท่าที่เคยดูมานะคะส่วนใหญ่จะจ่ายเบี้ยรวมทั้งหมดน้อยกว่าทุนประกันที่ได้รับอีก
ใช่ค่ะ
คือค่อนข้างคุ้มมากเลยนะคะ
จริงค่ะ อ่า
ก็จะมาเป็นข้อดีเนาะ
ก็อยากจะให้พี่หนึ่งสรุปข้อดีเนาะเพราะว่าจริงๆโมรู้สึกว่าประกันตลอดชีพมันก็เป็นแบบประกันแบบหนึ่งเหมือนแบบสะสมทรัพย์ใช่ไหมคะแต่คนจะไม่ค่อยสนใจเนาะเพราะทั้งที่เขามีข้อดีอย่างเงี้ยค่ะพี่หนึ่งอยากให้พี่หนึ่งแนะนำดีกว่าว่าข้อดีของประกันตลอดชีพเป็นยังไง
ใช่ค่ะ โอเคประกันตลอดชีพนะคะก็คืออย่างที่บอกไม่ได้จ่ายตลอดชีพเป็นข้อดีแน่นอนแต่ความคุ้มครอง
ทำโมว่าคนมองข้ามเพราะว่าชื่อตลอดชีพนั่นแหละ
พอตลอดชีพมันแปลความได้ผิดเนาะแต่ความคุ้มครองยาวนานตลอดชีพเลยอีกทั้งข้อดียกตัวอย่างเช่นประกันตลอดชีพสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวนคำว่าเต็มจำนวนหมายความว่าจ่ายเบี้ย10,000
ใช่อะ ค่ะ ค่ะ
บาทลดหย่อนได้10,000เลย นะคะอยู่ในวงเงิน100,000
อืมดีนะคะ
บาทที่สามารถลดหย่อนในส่วนของประกันชีวิตได้อันที่สองเบี้ยถูกเมื่อเทียบกับความคุ้มครองเช่น
ค่ะ ค่ะ
ความคุ้มครองต้องการความคุ้มครอง1ล้านบาทอาจจะจ่ายเบี้ยรวมกันไม่ถึง500,000ด้วยซ้ำ
อืมยิ่งทำอายุน้อยๆนะพี่หนึ่งเนาะ
ใช่
แบบ
แล้วก็
ถูกมากถูกมากจริงๆค่ะ
ใช่แล้วก็ เบี้ยในส่วนของเบี้ยคงที่ตามอายุด้วย
ค่ะ
ก็สมมตินิ่มทำอายุน้อยๆจ่ายแค่20ปีเฉลี่ยเห็นไหมก็จะน้อยกว่า
อืม
นะคะ
ใช่อ่ะโอ้โมไม่ได้ list ข้อนี้มาแต่มันเป็นข้อดีอันหนึ่ง
ใช่สมมติว่าทำตอนอายุ 30กับตอนอายุ60จ่ายเบี้ยรวมน้อยกว่าความคุ้มครองจริงแต่คนที่ทำตอนอายุ30อาจจะจ่ายเบี้ยน้อยกว่าความคุ้มครองมากๆเลยก็ได้นะคะมากกว่าคนอายุ 60 นะคะ
จริงค่ะ ใช่ค่ะ อืมค่ะ
สุดท้ายเบอร์3เลยค่ะ ด้วยความที่มันคุ้มครองตลอดชีพเนาะดังนั้นตัวเนี้ยเหมาะกับการที่ผูกเป็นสัญญากับสุขภาพเพราะว่าประกันสุขภาพอะค่ะควรจะมีเหมือนประกันหลัก
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเปรียบเทียบเหมือนรถไฟอะค่ะประกันหลักคือหัวรถจักรประกันสุขภาพคือโบกี้ต่างๆเราอยากมีชดเชยรายวันอยากมี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
IPD OPD จัดได้เต็มหมดเลยอยู่ที่เราจะใส่อะไร
ค่ะ
นะคะดังนั้นถ้าเกิดสัญญาหลักอะค่ะมีอายุยาวนาน ก็จะเป็นข้อดีที่ทำให้สัญญาสุขภาพไม่ถูกตัดออกไป ยกตัวอย่างเช่นพี่ทำสัญญาหลักไว้แบบไม่นานเลยแบบทำสัญญาหลักแค่แบบ5ปี ปรากฏว่าวันหนึ่งสัญญาหลักครบกำหนดปุ๊บสัญญาสุขภาพก็หายไปด้วยแล้วตอนนั้นเราต้องมาดูว่าเราสุขภาพดีพอไหมที่จะทำประกันสุขภาพอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ ใช่แล้วส่วนใหญ่ถ้า ยาหลักอะไป อายุมันก็ประมาณปี30ใช่ไหมพี่หนึ่งณวันที่เราทำอายุ20อย่างเงี้ยพอมันครบสัญญาก็ประมาณ50แต่ณวันที่ 50อะสุขภาพเรามันยังจะดีเหมือนวันที่เราอายุ20ได้ยังไงถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มันก็ต้องมีโรคประจำตัวและเบาหวานความดันหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนก็มีไม่เหมือนกันทำให้บางทีนะคะไม่สามารถต่อประกันสุขภาพได้ อืม ใช่อะทีนี้นะคะโมก็เลยอยากจะฝากเอาไว้นะคะประกันตลอดชีพเนี้ยเราจะมีได้อยู่สองกรณีเนาะเสียชีวิตกับ เราครบสัญญาดังนั้นมันจะ
อยู่ครบ อืม
เป็นใช่มันจะเป็นประกันที่ทำเพื่อคนข้างหลังจริงๆโมก็เลยจะฝากคำคมนะคะสร้างความคุ้มครองให้คนข้างหลังเป็นพลังที่ไม่รู้ลืมเลยนะคะโมคิดว่าคนเราเนี่ย น้อยมากเลยที่เราจะไม่มีคนข้างหลังที่เราอยากจะดูแลไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือลูกนะคะเราสามารถใช้ประกันตลอดชีพเนี่ยบอกรักเขาได้เลยอะถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยวันที่เราเป็นอะไรไปปุ๊บกรมธรรม์ทำงานเนี่ยตลอดชีพคุ้มครองแบบเยอะมากๆแล้วโมเห็นว่า
อืม
คือจริงๆนะที่แบบลูกค้าที่ทำนี้นะส่วนใหญ่ถ้าเกิดสนใจประกันตลอดชีพเนี่ยก็คือทำไว้คนข้างหลังเนาะเบี้ยมันไม่แพงแล้วก็ความคุ้มครองมหาศาล ก็วันนี้นะคะ
โอเค
โอเคก็วันนี้นะหวังว่าทุกคนนะคะจะได้รู้จักประกันแบบนี้เพิ่มขึ้นมาเนาะจริงๆเป็นแบบที่มาอยู่ดั้งเดิมนั่นแหละแต่ว่าคนอาจจะ สนใจน้อยกว่าโมก็เลยใช่แล้วเข้าใจผิดด้วย
เข้าใจผิด แล้วก็เข้าใจว่าจ่ายตลอดชีพอืม
ใช่ใช่ค่ะโมก็เลยอยากจะยกขึ้นมาให้ทุกคนได้รู้จักเพราะว่าจริงๆอ่ะเป็นประกันที่ถ้าเทียบแล้วมันคุ้มมากๆเลยแบบว่าเบี้ยนิดนึงคุ้มครองเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้รู้จักตัวนี้มากขึ้นและถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็เพจของเรานะคะเพจเด็กจบโทขายประกันเพราะเราเป็นตัวแทนที่รู้ลึกและเข้าใจเสนอขายสินค้าประกันตามความต้องการของลูกค้าเท่านั้นค่ะแล้วก็วันนี้นะขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ขอบคุณพี่หนึ่งมากค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย